กราบสวัสดีคนราศีเมษนะคะ มาเจอกับน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีเมษนะคะ ก็คือ แม่หมออ้อยนะคะ จะมาพยากรณ์ในดวงชะตาชีวิตของท่านนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภนะ การเงินการงานความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ขอบอกว่าคลิปนี้มันเป็นดวงความรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อะไรที่มันเป็นพลังงานดีก็ขอให้คุณเก็บไว้นะคะ เป็นพลังงานบวกให้กับตัวเอง แต่ถ้ามันเป็นพลังงานลบทำให้คุณเครียดซีเรียสก็อย่าไประแวงมากนะคะ เก็บไว้เป็นพลังงานดีๆ ให้กับคุณได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงต่อไปนะคะ เป็นไกด์ไลน์ให้กับชีวิตนะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะคะ แก้ไขได้นั่นเองนะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินก็ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้ดูต่อไปนั่นเองนะคะ คนชาวราศีเมษ โอเคนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้นะคะไลน์แม่หมอปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ POK2355 นะคะ โอเคมา ไม่อารัมภบทเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะการเงินของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอเรื่องการเงินของชาวราศีเมษหน่อยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ5ใบค่ะ การเงินชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอ5ใบนะคะ Four of Wands Seven of Wands นะคะ Two of Cups นะคะ The Emperor แล้วก็ The World นะคะ แม่หมอขอพยากรณ์ของชาวราศีเมษนะคะ ราศีคุณก็ขึ้นมาด้วยนะคะ The Emperor นี่นะ การเงินของชาวราศีเมษนะคะแม่หมอเห็นความพยายามที่คุณมุ่งเงินมุ่งงานนะคะ คุณจะมีผลสำเร็จนะคะ ประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับการเงินนะคะ คุณจะมี คนให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตานะคะ ให้ความ ปรึกษากับการเงินของคุณได้ดีนะคะ อาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าคู่สัญญาคุณที่คุณให้ขอความช่วยเหลือนะคะ เขาจะให้ความช่วยเหลือกับคุณได้นะคะ ให้ความอุปถัมภ์เมตตาต่อคุณไปได้นั่นเองนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ แล้วทีนี้การเงินของคุณเนี่ย คุณอาจจะไปขอความช่วยเหลือกับคนรักหรือว่ากับผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่เป็นเจ้านายหรือว่าเป็น ผู้บริหารคุณเป็นผู้จัดการหรือว่าใครก็ได้นะคะ เขาจะให้ความช่วยเหลือคุณได้นะให้ความอุปถัมภ์เมตตาต่อคุณได้นั่นเองนะคะชาวราศีเมษคะ โอเคนะคุณก็จะประสบผลสำเร็จได้นะคะคุณก็จะมีความสุขนะคะมีความ ปรารถนาดีนะคะเห็นไหมคะชาวราศีเมษนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าแล้วก็ Two of Cups นะคะถ้าเป็นความรักความรักของคุณดีมากเลยนะคะเป็นความรักที่โรแมนติกรักที่เข้าใจซึ่ง เข้าใจเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะเป็นความรักที่ช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์กันดีนั่นเองนะคะคนชาวราศีเมษคุณมีความสุขความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณได้ดีมากๆเลยนะคะ แหมอิจฉาจังเลยค่ะชาวราศีเมษค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการงานของคุณบ้างค่ะ การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีเมษคะขอ5ใบนะคะ การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีเมษค่ะขอ5ใบค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นการ อัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้ดูต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะคะ หรือจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอเองเลยก็ได้นะคะ ขอดูเรื่องการงานของชาวราศีเมษหน่อยนะคะการงานค่ะ The Hangman Four of Wands Ace of Wands Three of Wands Page of Wands โอ้โห ไม้เท้ามาเต็มเลยค่ะ ไม้เท้ามาเต็มเลยค่ะชาวราศีเมษคุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องงานคุณไปได้ดีมากๆเลยนะคะคุณชาวราศีเมษ เนี่ยคุณ จะได้ไปดีลงานต่างชาติด้วยนะ งานที่คุณได้ทำอยู่ตอนนี้คุณจะประสบผลสำเร็จ นะ คุณเป็นคนที่มองการไกลดีนะคุณมีอุดมการณ์คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นในงานมากๆเลยค่ะคุณชาวราศีเมษ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณจะมีความคิดที่ คิดกับเรื่องงานนะยังปล่อยวางอะไรยังไม่ได้คุณยังมีการคลุมเครืออะไรกับงานอยู่คิดมากวิตกอะไรของคุณก็แล้วแต่ แม่หมอเชื่อว่าช่วงมีนาเมษานี้การงานของคุณจะดีค่ะ คุณจะประสบผลสำเร็จ คุณจะรุ่งเรืองราบรื่นนะคุณจะมีอุดมการณ์มีการวางแผนงานที่ดีๆ นะคะ แม่หมอเห็นไพ่ถึงเนี่ย Four of Cups Ace of Wands แล้วก็ Three of Wands แล้วก็ Page of Wands เนี่ยเป็นอะไรที่มีความสุขความสำเร็จนะคะ เป็นความสุขความราบรื่นนะคะประสบผลสำเร็จได้ค่ะคนชาวราศีเมษคะ คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มี อุดมการณ์ นะมีไอเดียบรรเจิดมากมายเลยทีเดียวค่ะคนชาวราศีเมษ นะคุณก็ดูเหมือนว่ามีการวางแผนที่จะ ไปเริ่มต้นงานกับ สิ่งที่คุณคาดการณ์สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณได้รอคอยเนี่ย คุณจะไปได้แล้วคุณจะทำได้นะคะคุณจะสำเร็จได้นะคุณชาวราศีเมษ โอ้โห นะเงินก็ดีแล้วยังงานก็ยังดีอีกค่ะชาวราศีเมษคะ ยินดีด้วยนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันนะความรัก5ใบให้ชาวราศีเมษหน่อยนะจ๊ะ ขอเรื่องความรักให้ชาวราศีเมษหน่อยนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างคะ5ใบค่ะ Ace of Wands ค่ะ Four of Pentacles ค่ะ The Chariot Justice แล้วก็ไพ่ของ King of Pentacles ค่ะ แม่หมอเห็น ความรักของชาวราศีเมษ คุณมีคนรักคนคนหนึ่งที่คุณจะตัดสินใจแล้วอะ เหมือนการทำอะไรที่แบบกระทันหันนะ แบบไม่ได้ทันตั้งตัว คุณอยากจะเก็บคนคนนี้ไว้นะ คุณอยากจะเก็บคุณอยากจะ คนนี้แหละเป็นคนของฉัน <laughs> นะคะอยากจะเก็บเขาไว้นะคนนี้แหละเป็นคนที่เป็น The Empress ของฉันเป็นความสุขของฉันเป็นอะไรของฉันให้กับชีวิตของฉัน คนคนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไปไปมามาไปไปกลับกลับกันอยู่นะยังรักกันนะเป็นความสุข เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความอบอุ่นอบอ้อมอารีให้ความช่วยเหลือเมตตาซึ่งเงินเงินทองทองกันก็ได้นะคะ แม่หมอเห็นไพ่เดี๋ยวขอขยายไพ่ Justice ก่อนนะ ไพ่ Justice ออกมาบอกอะไรเอ่ยขอไพ่ขยาย Justice หน่อยจ้า ไพ่ Justice ออกมาบอกอะไรคะ ขยายด้วยไพ่ Five of Swords Five of Swords เป็นไพ่ห้าดาบ แม่หมอเห็นถึงคนรักของชาวราศีเมษนะคะ ดูเหมือนว่า อันนี้ไพ่อาจสับกันได้นะสลับกันได้นะคะถ้าไม่ใช่พลังงานที่ตรงกับตัวคุณก็จะเป็น คนรักของคุณที่คุณดิวอยู่ตอนนี้ที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ คุณก็พยายามนึกหน้าของเขาไว้ว่าใครนะใครที่อยู่ในใจของคุณ ใครที่อยากจะให้คุณเป็นไปดั่งที่คุณต้องการนะไพ่อาจสลับกันได้นะถ้ามันเป็นพลังงานของคุณก็คือตัวคุณนะ ถ้ามันเป็นพลังงานของคนรักของคุณก็จะเป็นคนรักของคุณนั่นเองนะคะ แม่หมอเห็นถึงไพ่ Justice ที่มาขยายของไพ่5ดาบนะคะ ดูเหมือนว่าคนรักของคุณคนนั้นเขาดูเหมือนว่าจะตัดสินใจเกี่ยวกับคนรักครั้งเก่าครั้งก่อนของเขาแล้วนะคะ เขามีปัญหากันเขามี เรื่องที่ทะเลาะกันเรื่องที่ ไม่เข้าอกเข้าใจกันเขาก็อยากที่จะตัดสินใจแล้วอยากที่จะ หย่ากันเป็นทางการแล้วด้วยนะคะ แต่ก็อยู่ในขั้นตอนของ การตัดสินใจนะคะการตัดสินใจเขาก็อยากเด็ดขาดแล้วนะคะ อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องอยากจะทำอะไรให้มันเด็ดขาดแล้วอยากจะหาความยุติธรรมให้กับตัวเองแล้วนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นที่ชาวราศีเมษคิดอยู่ตอนนี้นะคะเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความอบอุ่น มีความอบอ้อมอารีมีเมตตาเป็นพ่อพระแม่พระก็ได้นะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เขาอาจจะไปไปมาๆกลับกลับกับคุณนะอาจจะมาเจอกันห่างไกลกันอยู่คนละที่คนละแห่งคนละอำเภอคนละจังหวัดอย่างนี้ก็ได้ นะคะ เขาก็เป็นคนที่มีความแกร่งความสามารถนะ ถ้าไม่ใช่เขาก็เป็นคุณนี่แหละนะคะจะมีเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีความเก่งความสามารถเอาไหวเอาอยู่กับสถานการณ์ได้ นะคะอาจจะไปไปมาๆกลับกลับกันอยู่อาจจะแบบเหมือนกันกับการเดินทางไม่หยุดไม่อยู่กับที่อะค่ะ เดินทางไปมาเรื่อยๆนะคะ
I wish
โอเคแล้วยังไงต่อ นะคะความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีเมษ แล้วยังไงต่อไปคะ ขอ3ใบ
I'll be okay 'cause you're Too scared now, thinking I should call up. I'm
Ace of Wands, Six of Swords, Ten of Pentacles ค่ะ ขอขยายไพ่ของ Six of Swords 6ดาบ 6ดาบ เขาก็อยากที่จะมาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อยากจะมาเป็นครอบเป็นครัวเป็นความรักที่อุดมสมบูรณ์ให้แก่กันนะ ต่างคนก็ต่างรักกันนะคะ แม่หมอเห็น อยากที่จะมาสร้างความสุขความสำเร็จด้วยกันอยู่นะคะ แต่แม่หมอขอขยายไพ่6ดาบหน่อยนะคะ เขาหันหลังให้กับอะไรหรือคุณหันหลังให้กับใคร หันหลังให้กับใครเอ่ย ขยายด้วยไพ่ Three of Pentacles ค่ะ 3เหรียญ อาจจะได้มาเจอกันนะคะ อาจจะได้สื่อสารกันทางโลกอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์ อาจจะได้ผ่านเพื่อนผ่าน คนรู้จักนะคะ เข้ามา ถามคุณไถ่ถามคุณหรือว่าส่ง message ส่งข้อความที่จะมา ถามถึงคุณนะคะ บอกคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนชาวราศีเมษ นะคะ แล้วยังไงต่อ เรียงไงต่อคะ มีความสับสนบอกใครไม่ได้นะคะ ตัดสินใจไม่ถูก ชาวราศีเมษเหมือน คนรักของคุณคนนั้นเขา ต่างคนก็ต่างรอคอยกันนะคะ ต่างคนก็ต่างที่จะ มาเจอกันนะคะ ถามว่าความสุขความสำเร็จความรักของคุณนี่มันก็มีนะคะ มันก็ คือมีมากเลยล่ะนะ ต่างคนก็ต่างรักกัน ต่างคนก็ต่างที่จะมอบความสุขความสำเร็จความสมหวังให้กันได้ เป็นรักที่ราบรื่นกันได้นะคะ แต่ว่าต่างคนตอนนี้ก็คือถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็เขานะคะ ดูเหมือนว่าก็อยู่แบบ ต่างคนต่างอยู่อ่ะ อยู่แบบอยู่ห่างไกลกันนะ แบบสดสดสวยๆรวยๆเท่ๆนะคะ ก็คือทำอะไรตามใจตัวเองแล้วนะ เหมือนต่างฝ่ายต่าง คือ อยู่ในที่ของกันและกันน่ะ ต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อยู่ในที่ของเขา คุณก็อยู่ในที่ของคุณ คือห่างไกลกันนะคะทำอะไร ตามใจตัวเองมากไปหน่อยนะ ต่างฝ่ายต่าง แต่ก็ยังมีความรักให้กันอยู่นะคะ แม่หมอเห็นไพ่ของ Ace of Cups แล้วก็ไพ่ของ Six of Wands เนี่ย มันเป็นไพ่ของ ความสำเร็จที่จะเดินทางมาหากันนะ มอบความรักความสุขให้กันอยู่นะคะ โอเคนะคะ ก็ดีนะคะ ความรักของชาวราศีเมษนะคะ มันไม่ได้ว่า เหนื่อยอะไรนะ มันก็เป็นความรักที่ยัง มีความสุขกันได้นะคะ ยังอยากที่จะมาเจอกันนะคะ แล้วทีนี้ขอถามความรู้สึกของ ชาวราศีเมษที่มีต่อคนรักหน่อยนะคะ ขอถามความรู้สึกของชาวเมษที่มีต่อคนรักหน่อยค่ะ 3 ใบ Ace of Wands King of Wands แล้วก็ Page of Cups ความรู้สึกของชาวเมษอยากจะบอกคนรักว่าเขาอยากจะมา เริ่มต้น อยากจะมีความสุขความสมหวังความสำเร็จ อยากจะเป็นครอบเป็นครัว อยากจะมาเริ่มต้นให้กับ คนรักของคุณนะคะ คุณมีความรู้สึกดีกับคนรักคนนี้มากๆเลย คุณรักเขามากเลยค่ะ คุณอยากที่จะไปหาเขาอะ เนี่ยเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเลยอะนะ King of Wands แล้วก็ Page of Cups จากที่จะมอบความสุขความสำเร็จการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆร่วมกันนะ เป็นความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกัน เป็นความรักที่โรแมนติกค่ะ คนรักของคุณอาจจะอายุไล่เลี่ยกันก็ได้ หรืออาจจะเป็น รักที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ แหม รักดีจังเลยอะค่ะ ชาวราศีเมษค่ะ เนี่ยเหมือนคุณอยากจะมาหาเขาด้วยนะ ในใจคุณก็อยากจะมอบความสุขความรักดีๆให้กับคนนี้อะค่ะ คุณรักเขามาก เขาก็รักคุณมากอะค่ะ แม่หมอเห็น เนี่ยเห็นไหมเห็นหันหน้าเข้าหากันแบบ เนี่ย Page of Wands เนี่ยมันเป็นความรักที่ดีๆ รักที่เหมือนคุณเริ่มต้นกับสิ่งที่ดีๆกับเขาแล้วอะเหมือนความรักที่มีความสุขความสำเร็จความสมหวังอะ แล้วทีนี้ความรู้สึกของเขาล่ะคะ ขอถามความรู้สึกคนรักของคนคนนั้นคุณหน่อยนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ ขอขยายไพ่ The Death ค่ะ ไพ่ The Death ออกมาบอกอะไรคะ ไพ่ The Death ออกมาบอกอะไรเอ่ยThe High Priestess The High Hierophant นะคะ ขอโทษที ขออภัย The High Priestess The Hierophant นะคะ ออกมาขยายได้ The Hierophant นะคะ ไพ่ของกฎหมายนี่ขึ้นมา2รอบแล้วนะคะ เหมือนคนรักคนคนนั้นของคุณเนี่ย ชาวราศีเมษ เหมือนเขาจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ เขาอาจจะจบกับคนรักคนเก่าของเขาแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับคุณหรือเปล่าคะ ดูเหมือนว่าเขาก็กำลังตัดสินใจกำลังมีเรื่องกฎหมายทางฝ่ายของเขาอยู่นะคะ เขาอยากที่จะจัดการเรื่องของเขาอยู่นั่นเองนะ อยากจะจัดการเรื่องครอบครัวเก่าของเขา จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็หมายความว่าจบจากสิ่งเดิมๆที่จะมาเริ่มต้นกับคุณใหม่นะคะ เขาก็ยังมีความพยายามนะ ยังสานฝันรักกับคุณอยู่นั่นเองนะคะ ถามว่าความรักของเขา เขามีให้คุณแบบล้นเปี่ยมเลยค่ะ คนชาวราศีเมษ เขารักคุณค่ะเขาอยากจะมอบความสุขความสำเร็จให้กับคุณอยากจะเป็นครอบเป็นครัวกับคุณเลยนะ ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ค่ะเห็นไหมคะ เนี่ย Ace of Pentacles แล้วก็ไพ่ของ Ace of Pentacles เนี่ยไพ่1เหรียญแล้วก็ไพ่ของ8เหรียญนะคะแม่หมอจะพยากรณ์อย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากความสุขความสำเร็จความสมหวังที่เขามอบความรักให้กับคุณอย่างเต็มที่เลย นะคนชาวราศีเมษ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เขายังจะจัดการจัดแจงเรื่องของคนรักเก่าๆของเขาอยู่นะคะเขาเหมือนกับจบกันแล้วจากกันแล้วแต่ยังจบไม่ขาด ยังเลิกกันไม่ขาดก็เหมือนกับเขากำลังจัดการอยู่กำลังจัดแจงอยู่นะคะเขาอยากที่จะหาความยุติธรรมให้กับตัวเองอยากจะที่จะจัดการอะไรให้กับตัวเองให้มัน บริสุทธิ์ยุติธรรมนะให้มันแบบ ขาวสะอาดให้กับตัวเองแล้วให้ความยุติธรรมให้กับตัวเองแล้วนะคะ ให้มันเป็นอะไรที่แบบ ปลอดภัยให้กับตัวเองแล้วว่างั้นเถอะนะคะ ดูเหมือนว่าเขากำลังที่พยายามกับตัวคุณด้วยนะพยายามที่ยังอยากจะ สร้างสารฝันสร้างรักให้กับคุณนะเขามีความรักให้กับคุณกับชาวราศีเมษคะ อุ้ยดีจังเลยค่ะแม่หมอขอขยายไพ่อีกแล้วกันว่า ไหนขอดูหน่อย ว่าความรักความสัมพันธ์กับชาวราศีเมษและคนรักของชาวราศีเมษที่ชาวราศีเมษคิดถึงอยู่ตอนนี้ จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ อ่ะกระเด็นกระดอนออกมาเลย อ่ะขออีก3ใบแล้วกันนะขออีก3ใบเป็นอย่างไรบ้าง ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษแล้วก็คนรักที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรอีกต่อไปคะ จะเป็นอย่างไรกันเอ่ย น่าเห็นไหมคะ คุณอยากจะเริ่มต้นกับความรักครั้งนี้จริงๆค่ะชาวราศีเมษคะ เห็นไหมอ่ะ ไพ่ Judgment ออกมาบอกถึงเทวดาเป่าแตรเนี่ยออกมาบอกถึง ความรักของคุณมันมีถึง จุดสิ้นสุดแล้วนะคะ จุดสิ้นสุดที่คุณจะตัดสินใจแล้วที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วค่ะที่ เหมือนกับเทวดามาบอก มาเหวี่ยงคนดีๆให้กับคุณมาเหวี่ยงความรักใหม่ๆให้กับคุณ มันเป็นอดีตชาตินะคะเป็นคู่อดีตชาตินะ เป็นคู่เวรคู่กรรมคู่ที่ยัง เหมือนคนรักของคุณคนนี้เคยรักคุณตั้งแต่อดีตชาตินะคะเคยสร้างบุญสร้างบารมีสร้างกุศลมาด้วยกันตั้งแต่อดีตชาติแล้วกลับมาเจอกันในชาตินี้อีก แล้วเหมือนคุณกับคนรักคนนี้จะ พยายามที่จะเริ่มต้นความรักกับสิ่งดีๆให้กับกันนะคะร่วมกันนะคะ ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมี อาจจะบอกกันยังไม่หมดยังจะมีความลับปิดบังอะไรกันอยู่นะ แต่ก็ดูเหมือนว่า ความรักของคุณมันก็ยัง จะปรากฏขึ้นมันก็ยังจะมีความรักดีๆเกิดขึ้นนะคะเป็นความรักที่ยัง เกิดขึ้นใหม่ เป็นความรักที่ยัง คือหมายถึงการริเริ่มนะคะ การริเริ่ม มันถึงเวลาแล้วนะคะที่คู่ของคุณเนี่ย จะกลับมาอยู่ร่วมกันนะคะจะมาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตคู่บุญคู่บารมี คู่สร้างคู่สมด้วยกันแล้วนะคะคุณชาวราศีเมษ เดี๋ยวแม่หมอขอขยายไพ่สี่ดาบ ไพ่สี่ดาบออกมาบอกอะไรเอ่ย เห็นไหมออกมาบอกของพระราชาถือเหรียญเห็นไหมคะ Queen of Pentacles เนี่ย มันเหมือนที่คนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนจะ เคลื่อนไหวอะไรยังไม่ได้เพราะว่า อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ยังรอคอยนะคะเคลื่อนไหวอะไรยังไม่ได้หมายความว่า คุณยังมีห่วงพันธนาการ อยู่หรือเปล่า อาจจะอยู่ได้แค่นี้หรือเปล่านะคะ อาจจะ คุณอาจจะมีคนรักอยู่แล้วหรือเปล่าหรืออาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า นะคะมันก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้มัน อยู่ได้แค่นี้อะค่ะ อยู่ได้แบบ นี้อยู่ได้แค่นี้แต่มันก็ยังเป็นความรักที่ดีๆนะคะ มันก็ยังเป็นความรักที่มีความสุขมีความสมหวังมีความสำเร็จ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นคู่อดีตชาตินะคะที่แม่หมอเห็นเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ที่ยัง รักกันเหนียวแน่นอยู่นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ขอสรุปความรักความสัมพันธ์คนรักชาวราศีเมษและชาวราศีเมษหน่อย ขอสรุปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษหน่อยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้นะคะปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ ID ไลน์แม่หมอ POK2355 นะคะ สามารถเข้ามาเจาะลึกเข้าไปได้นะจะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีเมษ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะจ๊ะ โอเค ทีนี้เรามาขอบทสรุปแล้วกันนะสรุปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องความรักจะยาวหน่อยนะคะ สรุปขอสรุปหน่อย5ใบนะคะขอสรุปหน่อยนะจ๊ะ ชาวราศีเมษ Six of Swords Five of Wands Ace of Wands Page of Swords The Magician อ่ะ ปิดท้ายก็ดีนะคะ คือ ไพ่ออกมาสรุปว่า มันเป็นความรักที่ยังต้องขัดแย้งกันอยู่นะคะ มันยังต้อง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ยังต้อง อยู่ในที่ของตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรักความสุขความสมหวังก็แล้วแต่เหอะนะคะ ถ้า คู่รักของคุณถ้าคุณของคุณหรือว่าคุณเองนี่แหละนะคะ ก็ยัง คือมันหมายความว่า มันสร้างพลังความรักของกันไปได้ดีนะเป็นความรักที่มีความสุข ให้คุณปล่อยกับเรื่องคำพูดวาจาวาทะอีโก้ การที่เป็นใจนักเลงของคุณทั้งคู่วางนะวางลงนะ คุณจะมีความสุขมีความสำเร็จได้นะ Magician นี่ออกมาบอกถึงความสำเร็จ ชาวราศีเมษเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นคนที่เก่งกล้าสามารถเอาไหวเอาอยู่กับสถานการณ์ได้นะคะ แม่หมอเห็นความสำเร็จของคุณนะคะคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีความสามารถนะ Infinity อยู่บนหัวของคุณนี้คุณเป็นผู้ชายผู้หญิงที่มี เอาไหวเอาอยู่กับทุกสถานการณ์ได้ดีมาโดยตลอดนะคะถึงแม้ว่าคุณจะหันหลังให้กับ คนรักของ คนใหม่หรือคนก่อน คุณก็ยังมี ความสุขความสำเร็จให้กับตัวคุณเองได้อยู่นะคะ แม่หมอเห็นถึงก็รวมแล้วก็พลังงานดีนะคะพลังงานดีโอเคนะชาวราศีเมษก็ขอจบคลิปของคนชาวราศีเมษแค่นี้นะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้เลยหน้าจอแล้วนะคะ POK2355 เป็น add ไลน์แม่หมออ้อยเองนะคะเข้ามาเจาะลึกเข้าไปได้อีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้ดูก่อนใครเพื่อนแล้วก็เป็นพลังงานดีๆให้คุณได้ทราบนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย